สวัสดีค่ะทุกคน พี่หมอนพาแซ่บ วันนี้พี่หมอนพาทุกคนมากิน น้ำพริกตาแดงเปียกค่ะ หรือเรียกอีกอย่างก็น้ำพริก ถั่วเน่าแผ่นนะคะ เขียดค่ะนี่ค่ะ เขียดพี่หมอนไปส่องมา เมื่อคืนค่ะ มาทุกคน มามาจ้า เย็นนี้ได้กับข้าวอะไรกินกันเนาะ ทุกคน มามา ใครอยู่ใกล้ๆมากินกับพี่หมอนได้เนอะ พริกตาแดงจ้า
ตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นบ้านพี่หมอนค่ะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ ผักธรรมชาติจ้ะปลอดสารพิษ
ตัวนี้ไข่อยู่เลยทุกคน ไข่
ไม่เลิศหรูแต่มันก็อร่อยนะทุกคน อร่อยมากด้วย บางตัวก็ไข่ บางตัวก็ยังเล็กอยู่เลยค่ะ เนี่ยทุกคน นี่ตัวผู้ นี่นะทุกคน เขียดนี้นะ ตัวผู้นะ ให้ดูตรงนี้ค่ะ ถ้าตรงใต้คางเขาเป็นสีดำอะคือตัวผู้ ถ้าใต้คางเขาตรงเนี้ยเป็นสีขาว คือตัวเมียค่ะ เนี่ย เวลาเราไปซื้อเขียดซื้อกบอะไรเงี้ยก็ดูเหมือนกันค่ะ ถ้าขาวๆอย่างเงี้ยจะตัวเมีย ถ้าเป็นดำๆใต้คาง ตัวผู้ พี่หมอนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ให้เป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปเนาะ พี่หมอนผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยนะคะ อยากแนะนำหรือติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้จ้า คลิปนี้พี่หมอนต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีเจ้า